ถ้าได้ลิงแถมตัวก็ถือว่าคุ้มเลยแหละ คุ้มละ ยกสอง เอาวะ ยกสองโอ้ยยกสาม ยกสี่ ผมเจออากาลีนะหรือว่ากากัดก็ไม่รู้ AP ทีมผมไม่มีเลยผมต้องออก Statikk ว่ะไม่งั้นทีมแม่งไม่มี damage AP เลยครับแต่ฝั่งนู้นแม่ง AP โคตรจัดจ้านอะ เฮ้ยลิง top อ่ะ เฮ้ยเอาวะ ลิง top ว่ะเจอคามิวบอกว่าคามิวจะสู้ได้นะครับอย่าให้มันหนึ่งโดนเรานะครับ ไม่งั้นมันจะตอดเราเรื่อยๆเลย เราก็พยายามแบบ โอ้โหมันสองก่อนว่ะ พุ่งมา นั่นแหละ เท่าๆกัน เดี๋ยวเท่าๆกันครับ แต่ดูทรงว่าเราจะเทรดเสียเปรียบนะ นี่โอ้โหมันหลบได้ มันหลบวิชาดาบผมได้วะ พุ่งมา ลมลมลม เฮีย ลมไม่ออกเฉยเมื่อกี้ โอ้มันรู้ครับมีบอร์ดแน่นอนนั่นไง
Hello, motherfucker.
มาแล้ว เชี่ยถ้าเมื่อกี้ไม่แฟดนี่ ไม่ตายก็เจ็บอะสองอย่าง เฮ้ยเอาอากาลีกับกูดิ โอ้โหไปเอากากัสเฉย ถึกก็ถึกเพื่อน ได้ปะเนี่ยเฮ้ย ได้เนี่ยโอ้โหมึงลึกไปมันตายอยู่แล้ว โอ้โห ไอเชี่ยมันลึกไป ได้แล้วครับ Statikk Shiv ชิ้นต่อไปกันเวทแน่นอนครับ จะออกกัน กายภาพมันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะดูเวทมันกากัดมอลไฟอากาลิ3ตัวตอนนี้ผมก็แรงละ ผมจะออกรุนชิงเป็นชิ้นที่2นะเพราะว่า มันตัวถึกๆเยอะครับรุนชิงมันตีเป็นแบบเปอร์เซ็นต์เลือดใช่ไหม ผมก็จะออกรุนชิงแทน IE นะเพราะว่า IE มัน burst ไง แต่แล้วเสียงตีแล้วครับกากัด เป็นมอลไฟปะอุ้ยลมไม่โดนอุ้ยสวย AD ไม่ตายครับ ต้องรอ AD เติมเลือดครับแล้วก็ให้มาไฟ คราวนี้เราต้องยื้อทรงไฟไปก่อน ผมเสียแฟดนะแต่ผมยังมีเกาะอยู่ เฮ้ยยกวะโอ้ยกตอนกูไม่อยู่อีก เอาวะ ยก2โอ้ยยก3ได้หมดเนี่ยเพื่อน โอ้โห ไอ้เชี่ยอากาลีแม่งเฮ้ยเอาได้ครับเก็บ S โอ้โหเก็บ S ว่ะ <laughs> เฮ้ยถือว่าผมยกสวยนะเมื่อกี้ ต่อไปแม่งก็ต้องโซน Rift ว่ะ อีก10 วิ8 วิ Rift เกิด เคลียร์ mid ก่อนนะ โอ้เมื่อกี้ฆ่าอากาลีได้เก็บ3เลยเนี่ยเมื่อกี้ ยกไม่โดนว่ะ ติดลม ไม่ใช่ติดลมติด smoke ไปแต่อากาลีก็เจ็บนะ โดนไปหลายหลอดอยู่ ผมแม่งตีเช็คกันแบบวุ่นวายเลยวะ ตอนนี้ทรงเกมค่อนข้างจะเอียงๆมาหาเรานะครับ เพราะว่าช็อตที่เราเก็บ5ตัวใน fight มังกรนั้นก็ ทำให้ทีมเรานำมาแบบ พอสมควรเลย ไม่ตายครับแค่ต่อเลือด แต่ถ้าอย่างนี้ตายแน่นอน แล้วแทงหนึ่งที่ฟันหนึ่งที่อุ้ย damage พลาดเหรอ ผมกะ damage พลาดนะครับโอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับได้ kill อยู่ ก็เอา Rift ได้ครับบนตายแล้วก็ mid lane ตายนะ ข้างล่างแม่งได้ป้อมฟรีแน่นอนวะไม่ได้กับกันมาครับ ผมวอร์ดเช็คไป อุ้ย แย่ละยกได้ไหม ยก AD อู้มันยกก่อนวะแย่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 ไม่ได้ครับอากาลิ ยก4อู้ เชี่ย เฮ้ย <laughs> สวย คืออึ้งกับตัวเองอะคือแบบ ช็อตไอเกมนี้ผมแม่งมาว่ะ มาจริงว่ะช็อตนี้แม่งเอาเรื่องอะคือแบบยก4อะ <laughs> สุดยอดจริงอะโอ้ yasuo ผมแม่ง เฮ้ยวันนี้วันของผมว่ะ วันนี้วันของผมอุ้ย เฮ้ยแต่ลิงมานาไม่มีโอ้ true damage เชี่ย กันไว้ก่อนนะตีป้อมไปเพื่อน อย่าไปสนใจมันก็แค่ก้อนเนื้อ ฆ่าได้ครับ ยก2โอ้ ไอ้เชี่ย คือ โอ้โห มันคือ skill play คุณผู้ชม <laughs> ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมจังหวะการเบเบดของผมยกแบบ มันแบบ สุดขั้วมากเลยวะมันเกินไปวะ3 ครั้งติดอะยก4ยก3ยก2แบบ ช็อตแบบไม่น่าได้แต่แม่งได้ว่ะ โอ้โหพลังมะเร็งผมมาแล้วว่ะ เมนโอผมมาแล้วว่ะหรืออย่าบวกมั่วเพื่อน โอ้โห เท่าไหร่เนี่ย 2v5 เหรอ เกินไปปะ อย่างนี้ก็ไม่เอานะครับ เกมอุตส่าห์ได้เปรียบเชย AD รอดก็ถือว่าดีครับ อันนี้ผมเอาได้หมดนะเนี่ย เพราะว่ามันเสีย ulti ครับ แทงไม่โดนว่ะ แย่มาก มังกรแน่นอน มาได้ไหม เอาได้นะเพื่อน 12 วิมี wind wall ว่ะ คือถ้าผมมี wind wall ก่อนผมน่าจะเอาได้นะครับ เอา AD ก่อนนะ ผมเล็ง AD อย่างเดียวครับ wind wall ไป เอากากัดก็ได้วะ ผมมั่นใจว่า คือเมื่อกี้ผมแบบเล็ง AD ไง แต่ผมเปลี่ยนมาเอากากัดเพราะว่าผมมั่นใจว่าคามิวผมต้องฆ่าได้ครับ ถ้าคามิวฆ่าไม่ได้ก็สู้ได้อยู่ดีนะ คือผมก็ตายแต่ทีมผมก็ได้เปรียบนะครับ ไงล่ะ มันคือการอ่านเกม โอ้ตอนนี้แบบ ชนะใสๆอ่ะ ดูดิ 22-6 จังหวะแม่งมาจากผมว่ะ จริงๆ คือแบบจริงๆ จังหวะมาจากผมจริงๆครับ 2 ไฟติดอ่ะ คิดดู แล้วก็ไฟย่อยๆอีก โอ้โห แบบ สายชงว่ะ yasuo ตัวนี้ มาดิครับ หมูมันเยอะว่ะ เฮ้ย มันจะเอาผม อุ้ย มันจะเอาผมจริง เชี่ย โอ้โห 11 นาที 23 คิว เกินไปปะอุ้ย ไม่ไหวอะเพื่อน ทีมผมแม่งเริ่มโยนแล้ววะ ได้อยู่ปะ ไม่ได้วะ เฮ้ย ได้1ตัว ก็ ถือว่าดีครับ แต่ต้องรอดว่ะ สวยครับ 1แลก1 แต่ดูสีมันจะไม่ค่อยคุ้มนะ โอ้ ไม่ได้ป้อมอีก ได้ละ ถ้าได้ป้อมนี้ก็ถือว่าคุ้มเลยแหละ ถ้าได้ลิงแถมตัวก็ถือว่าคุ้มเลยแหละ คุ้มละ ขอแบบ1กระบวนท่าเต็มๆดิ ไอกะลิมาก็ได้นะ ไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้วครับ คือแบบเกิดอะไม่รู้ว่าจะพูดว่าคำว่าเกิดมากกว่านี้ได้ยังไงครับ คือเกิดของจริง ต้องบาลอนว่ะเพื่อน ช็อตนี้ต้องบาลอนละ อันนี้ตานี้ไม่ชงผมนะ อยากยกก็ยกอะคือแบบเหมือนจะเล่นกับ AD มากกว่านะครับ มาดิ ผมไม่ให้อากาลีไปแก๊งนะ รอตีนให้อากาลีก่อน กากัสเหรอ กากัสเหรอ ดิ แทง2ที มา บาลอนเพื่อน play safe ดีกว่านะ คืออยากจบเกมแล้วอะ เล่นมากไปครับ ไม่อยากจะโชว์เทพให้มากกว่านี้ <laughs> คือมันแย่ตรงที่กากัสแม่งออกแทงด้วยแหละ นะ มันไม่มี damage ช่วยทีมนะครับ อากาลีแม่งซ้อนว่ะ ปิดหลังให้อยู่เพื่อน หลบไม่โดนครับไม่เป็นไรต่อคีบครับอุ้ยเชี่ยต่อคีบพลาดสัตว์เอ้ยอู้ เชี่ยโอ้โหแบบเมื่อกี้กะแบบโคตรหล่ออ่ะ คือกะหล่อจริงนะเมื่อกี้อ่ะ ไอ้เชี่ยไหลคีบพลาดวะ ไม่เป็นไรครับหล่อมา 3-4 ไฟละ ไฟนี่ขอแบบฮาๆบ้าง โอเคครับจบเกม GG ครับเอาหนึ่งตัวดิเอาดิ เอาดิโอ้โห โอเค เกือบคาบอ เป็นไงอะ คือตานี้เป็นตาของผมวะ yasuo ผมเทพมากเลย ก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย